สมหวังยึดเลยเนี่ยเอาไปไม่อยู่แล้วเรายึดเลยกล่องนี้นะ ใครบอกเอาไปไม่อยากอยู่ เข้าไปอยู่แทนเลย <laughs> เพราะว่าเอาไปชอบอยู่ใน ตรงนี้ที่มืดๆจะมีความเคลื่อนไหวอยู่ก็เป็นของลูกแมวนะ สมหวังไปหาน้องเหรอสมหวัง อย่าไปกัดเขานะสมหวัง <laughs> มันมืดไปหมดเลย สมหวังเอามือไปให้น้องนั่นไงเห็น <laughs> หาวเห็นไหม หาวหาวก็สมหวังมาเล่นกับน้องด้วย สมหวังว่า อยากให้ ถ้ามันไม่มืดเนี่ยมันจะโอเคมากเลยสมหวังเล่นกับน้องตบหัวน้องอีก สมหวังเอ้ยเฮ้ยสมหวังเข้าไปกอดน้องด้วย เฮ้ย
คุยกันรู้เรื่องอีก
แต่มันมืดมากเลยนี่ไง นี่เห็นไหมอีกตัวหนึ่งมันไต่มาหาสมหวังแล้ว
ไม่เห็น
เห็นเลยมันหาวไง
ไม่เห็น
โอ้สงสารคนดูจังเลยมัน เอ้ยสมหวังเล่นกับน้องๆเห็นไหม
สมหวัง
เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องหาเปลี่ยนผ้าแล้วให้มันขาวๆหน่อย ไม่งั้นมันอะไรผ้าก็ดำแมวก็ดำ ตัดกับฉากหมดไม่เห็นอะไรเลยอันนี้เอาไปก็ดูอยู่
เอาไว้อาจจะแบบว่า ตั้งใจเอาสีดำก็ได้
เพราะว่ามันรู้สึกปลอดภัย
จะได้มีคนมองไม่เห็น
น่าจะใช่แล้วแหละ เขาคงคิดมาดีแล้วแหละ แต่ปัญหามันเราก็ ถ่ายไม่ได้เหมือนเดิมเพราะว่ามันดำมันมืด
ตั้งใจให้เป็นแบบนี้ไง
นี่ไง ก็เราอุตส่าห์หาพวกเสื้อสีขาวมาจะได้ให้มันตัดกับ นี่ไง แต่ปัญหามันแม่มันก็คาบมาไว้ในกระเป๋าคอมที่มันสีดำ เพราะมันเข้ากับลูกมันเลยที่จริง พยายามเพ่งดูแล้วก็มีอยู่3ตัว
ไม่
นั่นไง
กิ่ง
กิ่ง
วันเกิน
ล้ม ที่ไต่
กิ่งเลย
ดุกดิกดุกดิกเนี่ยคือมีอยู่3ตัว นี่ไงอันนี้ก็สมหวังอีกตัวหนึ่งนี่ไปเลียน้องแงแง
สมหวังเลียน้อง
สมหวังเลียน้อง
เอ้ย
รักจังเลยแต่น่าจะรักกันจริงอ่ะดูแล้วเนี่ย สมหวังเล่นกับน้องด้วย เพราะว่าไม่มีใครเล่นกับสมหวังไง กิ๊กกิ๊กกิ๊ก
จะมองตัวอะไรวะ
นั่นไงตบน้องอีกนี่มีชำเลืองดูเรา <laughs> นี
เอ้
่
ยมอง
นี่ไงกำลังไต่ออกมาแล้ว อ๋อกำลังไต่ออกมาตรงพื้นปูนแล้วน่าจะเห็นชัดแต่ไม่ออกมา สงสัยเขาคงมีพื้นที่ของเขาว่าต้องอยู่ในพื้นที่กระเป๋าดำนี้นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวแอบเปลี่ยนผ้าให้เป็นสีขาว ก็
เอาผ้าไปลอง
เดี๋ยวแอบเอาผ้าไปรอ
ไอ้ทุกวัน
แต่ต้องซื้อพวกอาหารมาให้เอาไว้ก่อนติดสินบนเจ้าพนักงานก่อน
ติดสินบน
ติดสินบนเอาไว้
ก็จะกินทุกวันในอาหารน่ะ ฮะจะกินทุกวันนี้
พูดยังไงที่จริงกล้องเราไม่ได้มืดนะถ่ายเอาไว้นี่คือแบบ
ฮะ
ขาวเลยถ่ายเอาไว้แบบสว่างเลย
ก็มันตัวขาวแต่ ในขนาดสมหวังยังจะมองไม่เห็นเลยเห็นหางอ่ะ
สมหวังเล่นกับน้องๆเพราะว่าไม่มีเพื่อน
ใช่ไหมคะสมหวัง ดูทำตาเอ๊ะเอ๊ะ
ออกมาแล้วในยังไง อย่าให้มีเพื่อนเล่นสมหวังก็ชอบเล่นจะตาย เล่นได้หมดละใครเล่นด้วย นั่นไง ว่าแล้วคุณจะยอมแพ้เอาไปเอ้ยอย่ามาซ่ากับสมหวัง ไอ้เรื่องเล่นนะ <laughs> โอ้ไปอยู่มุมห้องละ
รำคาญ
<laughs> เล่นคนเดียวก็ได้สมหวังว่า
เข้าบ้านไปเลยไป เขาไม่เล่นด้วยนะเข้าบ้านไปเลยไปสมหวัง
อันนี้เอาไปเลยนะสมหวังเอาไว้ไม่อยู่แล้วยกให้เลยไม่ได้กล่องใหญ่ด้วย <laughs> อ๋ออันนี้ก็คือ ไม่รู้เห็นไหม ตอนนี้ก็คือลูกแมวหลับแล้วเหมือนหนูตัวเล็ก หลับอันนี้ก็เล่นกันปกติ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ ลาก่อน